รินเหล้าให้กูกินดูอั๋น
เล่ ได้เพื่อน
มา นี่นะ เอาน้ำแข็งจักสามก้อน ยามเฮาก้อนน้อยเด้ ต้องก้อนใหญ่เต็มๆ เด้ เออ ได้อยู่ก้อนนี้ ก้อนประมาณนี้ เอาเหล้า แล้วก็มึงรินเหล้าให้กูประมาณ 12 ซีซี 12.35 เดี๋ยวกูกินมา 12.35 ซีซี รินเข้าไป ห้ามเกิน ห้ามขาด เหี่ยหมดแล้ว เออ เอ้ย อันนี้แม่น 11 กว่าหนึ่ง เหลืออีก 1.35 เออ ส่ำนั้นละ จำได้บ่ที่กูเคยสั่งอ่ะ รินเหล้าจั่งใดน่ะ โซดาจักซีซี จำได้บ่ นั่น จำบ่ได้อีกแล้ว 43.75 โซดานะ แต่ว่ามึงต้องริน 20 ซีซีก่อน แล้วรินน้ำต่อ แล้วเหลือไว้ 20 แล้ว เออ ขาดนิดนึง อีก 0.5 ซีซี พอ เงี้ย เออ น้ำเปล่า เท่าไหร่จำได้ไป ส่ำกันกับน้ำเลย 43.75 ริน 20 ก่อน เกิน เกิน จั่งใดต่อมานี่ จำบ่ได้อีกแล้ว ใส่โซดาลอยเข้าไปอีก 23.37 ซีซี นิดนึง พอ เดี๋ยว อีก 0.3 ซีซี อีก 0.3 ซีซี ยังบ่ฮอด เกินแล้ว เอาโซดาออกนิดนึง เอาออกนิดนึง เทออกนิดนึง เออ พอดีแล้ว ตามด้วยหยัง
ด้วยน้ำ
เออ ขาดเท่าไหร่ 23.75 อีก เออ พอดี เออ แล้วจั่งใดต่อ น้ำแข็งก้อนสุดท้าย โปะหน้า ต้องเป็นก้อนเล็กเท่านั้น ตอนโปะหน้านะ ต้องเป็นก้อนเล็กเท่านั้น ก้อนห้ามเกิน 43 มิลลิเมตร ความเย็นต้องประมาณ 0.75 องศา สามก้อน มันคือโดนแท้
โอ้ย มึงใส่เองซะเลย แดกยากหลาย มึงส่งเองซะ